สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Yaris นะฮะ 1.2 NT นะฮะ ปี 2018 ราคาเราขายอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากเลยฮะ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เครดิตดีก็จัดได้เต็มนะฮะ ปีเงินดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณ 5,700 เท่านั้นครับ 7 ปี ภายในสวยนะ เบาะเป็นเบาะผ้า สภาพสวยฮะ ใหม่กริบ มาพร้อมแม็กแต่งเวลนะ ขอบ 15 หล่อๆแล้วฮะ ตัวรถเป็นสีเทาดำนะฮะ สีสันสวยเงางามรอบคันนะฮะ ไร้ตำหนินะครับ สภาพพร้อมใช้งานครับ ปลายท่อซิ่งนะครับ เป็นตัว1 1.2E ท้ายก็กว้างๆฮะ เบาะพับได้นะฮะขนข้าวขนของสะดวกสบายเลยครับ สภาพพร้อมใช้งานฮะ เครื่องยนต์เบนซิน1,200นะฮะ ประหยัด หล่อๆเลยฮะ คุ้มค่า คุ้มราคานะครับ เครื่องเกียร์ก็ปกติ เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลเมตรนะฮะ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้วครับ ขับทางไกลสบาย สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อย นนทบุรี โทร 061_4432829